มะลิหายไป
ฮะ ซื้อมะลิแล้วทำหายงี้เหรอ
คนมะลิที่เป็นลูกจ่าเฉยหายตัวไป
นั่นกระเป๋าเด็กหรือเปล่า
ใช่คุณอันนี้ของเด็ก คุณลองจับดูก็ได้นะเผื่อว่าจะเห็นอะไรสักอย่าง
เชื่อฉันแล้วเหรอ
คุณ นี่มันใช่เวลามาเถียงกันไหม เอา
เด็กกำลังหลับอยู่ แต่ถูกมัดมือปิดปาก รถตู้เก่าๆสีดำมีคนนั่งหน้าสองคน แต่ฉันเห็นป้ายทะเบียนไม่ชัดอะ ฉันเห็นป้าย ไปนครชัยศรี เด็กโดนจับตัวแน่
โดนจับตัวไปไม่ถึง1 ชั่วโมงยังแจ้งความไม่ได้ แล้วตอนนี้ที่หน่วยผมก็ไม่มีคนอยู่ด้วย ถ้าอย่างนั้น ไปคุณเราต้องลุยเองแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เข้าไปข้างในก่อนฉันมีแผนเร็วไป เด็กใช้มือถือซิมโกใช่ไหมคุณ
ใช่ เห็นจะเชยเปลี่ยนให้อยู่เมื่อเช้า
บิงโกงั้นพี่จดเบอร์ให้ด่วนเลย
ครับ ได้ครับ นี่ครับ
โอเค GPS เริ่มตามแล้ว
มือถือฉันเปลี่ยนเป็นซิมโกแล้ว แยกกันไป ทุกคนต้องใช้ซิมโกเท่านั้นนี่ของคุณ
ไม่ต้อง เดี๋ยวคุณไปกับผมนำทางผมด้วย
เดี๋ยวคอไว้เลยทั้งสองเครื่องนะแล้วก็ใส่หูฟังกันด้วย เดี๋ยวฉันจะเอาสัญญาณทุกคนขึ้นจอให้หมด
ทุกคนพร้อมนะ ไปพี่ไปครับ
ดีเจเว้ยล็อตเนี่ย
พิกัดเด็กๆอยู่ถนนวงแหวนรอบนอกมุ่งหน้าไปทางบางปะอินเคลื่อนตัวไม่เร็วมากไม่ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราเหยียบมิดๆอ่ะ ทันแน่
เฮ้ย ได้พิกัดแล้วเว้ยชัน แต่ผมว่าถนนเส้นนั้นมันอ้อมนะพี่ จับดีๆเดี๋ยวเราอ้อมไปอีกทางนึง
นี่คุณ ขับดีๆหน่อยสิ
ถ้าไม่ซิ่งเราก็ไม่ทันนะ คุณ ตอบผมแบบนี้ดีกว่าคุณ
ไอ้ชาน คิดออกแล้วว่ะ ต้องหาตัวช่วยเว้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับผมกำลังไลฟ์สดผ่านหน่วยอาสากู้ภัยดวงทิพย์นะครับตอนนี้เรากำลังตามรถตู้คนร้ายจับเด็กไป2คนนะฮะเป็นรถตู้สีดำนะครับนี่กำลังมุ่งหน้าออกทางชานเมืองฮะไปทางนครชัยศรีครับ
พี่แจ็ค จะไลฟ์ทำไม
เพื่อคนเขาเห็นจะได้แจ้งเบาะแสผ่านไลฟ์
แต่ถ้าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นอ่ะจะทำยังไง
ก็เรานี่แหละทำให้มันไม่เกิดปัญหาเว้ยหน้าที่เราเว้ย
เอาไงก็เอาพี่ช่วยเด็กให้ได้ก่อน
ถูกต้องนะครับตอนนี้เราจะไปช่วยเด็กให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวตามคนร้ายไปครับเหยียบมิดนะน้อง
เฮ้ยคุณผมขอดู GPS หน่อย ใกล้มากแล้ว
เจ้ตอนนี้พี่แจ็คไลฟ์สด คนที่ใช้ซิมโกเชื่อมต่อเข้ามาอีกเพียบถามเรื่องพิกัด เดี๋ยวฉันจะเอา map ขึ้นจอไลฟ์สดไปพร้อมพี่แจ็คเลย
เบสมาดูสิ นี่เขากำลังไลฟ์กันเลย
อะไรอีกวะ โทรศัพท์แม่งเจ๊งอีกแล้วว่ะ ดูหาอะไรไม่ได้เลย
เอาหน้า เดี๋ยวก็ออกทางหลักแล้ว พอขึ้นทางหลวงอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่
มึงเคยดูนะ ขายเด็กได้ล็อตเนี้ยกูจะซื้อเครื่องโกรุ่นท็อปแม่งเลย
เฮียคะเฮีย เฮียเห็นวีรกรรมลูกสาวกับหลานสาวเฮียหรือยังคะ
โวยวายอะไรฮะไข่มุก
ขอโทษค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแสไปทั่วแล้วนะคะเฮีย ดูสิคะ นี่
เรื่องอะไร
นี่ไงเฮีย
ลูกผมครับลูกผม มีแต่ไอ้เจนเท่านั้นที่ทำได้ เฮียดูสิครับ ยอดคนกดรัวๆเป็นหมื่นเลย
นี่เดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรฮะ
เฮียเปิดดูไลฟ์สดได้เลยค่ะอยู่ดีๆก็มาไลฟ์สดบ้าบอจับโจรอะไรก็ไม่รู้ แถมยังมาไลฟ์ผ่านเครือข่ายสัญญาณของเราอีกนะคะ
คนดูเยอะจริงๆครับ
รถตู้จับเด็ก นี่มูลนิธิขับไล่ตามอยู่นี่ไลฟ์สด
ไหนดูสิ
รถตู้
ขอดูด้วยได้เปล่า
นี่อะไรคันเดียวกันเลยรถตู้จับเด็กนี่ไง
จริงๆด้วย
ผ่านหน้าร้านเราเฮ้ยทำไงดีเนี่ยมันผ่านหน้าร้านเรา
คอมเมนต์บอกเขาเลย
คอมเมนต์เหรอพิมพ์ให้หน่อย
พิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย
เฮ้ยชาน มีลุงคอมเมนต์มาเว้ยว่ารถตู้เพิ่งผ่านร้านขายผลไม้แกไปเมื่อกี้กูบอกแล้วว่าได้ผลเห็นไหมล่ะ ขอบคุณมากๆฮะคุณลุงครับผมตอนนี้รถคนร้ายไปทางไหนฝากคอมเมนต์มาแจ้งเรานิดนึงนะฮะใครเจอรถตู้สีดำวิ่งผ่านไปแจ้งนิดนึงนะครับว่าเจอที่ไหนฮะ